ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับผมมาพวกผม tazanoสาระนะครับ วันนี้ <coughs> จะมารีวิว บักเทาเงิน คันนี้นะครับ เป็นรถของผมเอง ไม่ไม่เคยรีวิวไม่เคยถ่ายมาก่อน วันนี้มา รีวิว มาเริ่มจาก อะไรก่อนดี ชุดบนก่อนแล้วกัน จะเป็นชุดบนแบบมีแค่น็อต น็อตเงินน็อตเลสธรรมดา เอ่อชุดบนอาจจะเป็นเดิมๆหมดผมเน้นสายคลีน สายคลีนแฮนด์เดิมปลอกแฮนด์เดิมจุกเดิมกระจกเดิมหน้าไม้ติดสติกเกอร์ จะเป็นเน้นเดิมๆนะครับ ต่อไป ก็จะมา ส่วนชุดหน้า นะครับน้องๆจะเป็นคาร์บอน ของพี่ พี เค Carbon Shop อันนี้ก็ทำให้เป็นพิเศษนะครับของเดิมไปหุ้ม แล้วก็ชิวหน้า จะเป็น smoke เป็นสี เอ่อ เขาเรียกว่าสีอะไร smoke สีแบบดำเงา เห็นไหมจะรอยแตกนิดหนึ่งผมไปล้มมา ไปล้มมา ต่อไปก็ชุดล้อ ชุดล้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบังโคลนคาร์บอนเหมือนกันอันนี้ก็ของเดิมไปหุ้มก็จากพี่ พี เค Carbon Shop นะครับ ล้อก็จะเป็น จะเป็นล้อแม็กคลิก แม็กคลิกทำสีครับ บูท เป็นบูทกึ่ง บูทกึ่ง แต่แม็กทำสีก็ ถลอกนิดหน่อยถอดบ่อย เขาชอบถอดบ่อยครับ แล้วก็จะเป็นด้านนี้ เป็น เป็นจานเบรกเป็นจานสล็อตจานสล็อตไล่เบา จานสล็อตได้เบา ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มนิกชินปั๊มเดิมเน้นเดิมเดิม เดิมๆอีกส่วนหนึ่ง มีให้ดู เบรก เอ้ยไม่ใช่เบรกแต่ เห็นไหมครับเห็นไหมครับทุกคน แต่ เดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงคลิปตอนท้ายว่าเป็นยังไง แล้วก็ เป็น ตรงนี้เป็นคาร์บอน อันนี้ก็จากพี่ พี เค เหมือนกันทำให้พิเศษ นะครับ ก็เป็นขาตั้ง จะเป็นขาตั้ง เป็นขาตั้งเงิน ตัวสั้น ตัวสั้นนะครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วจะเป็นเบาะ จะเป็นเบาะของพี่หน่อย เบาะของพี่หน่อยวัดด่านยี่สิบสี่ นะครับ มันเป็นทรงแบบทรงเรียบทรงต่ำแบบนั่งสบาย นอนหมอบได้สบายปุ๊บปั๊บ ไว้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็มีคาร์บอนนะครับน้องๆน้องๆเพื่อนๆพี่ๆนี่จะมีคาร์บอน ก็จากพี่ พี เค เช่นกัน แล้วก็จะเป็น พวก เอ่อเป็นพวกยาง เป็นยางนะครับ ยางหน้าหลังของมิชลินด้านหลังก็จะประมาณก็จะเอ่อ น่าจะเก้าสิบทับแปดสิบ ด้านหน้าก็ ก็จะเป็น แปดสิบเก้าสิบ เอ้ยไม่ใช่แปดสิบแปดสิบพูดผิด อันนี้ก็จะไปโช้คก็จะเป็นโช้คเดิมอยู่นะครับ ผมซื้อมาไม่เคยถอดเลย ก็อนาคตตั้งหน้าข้างหน้า ก็ว่าจะเปลี่ยนอยู่ รอมีงบก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกท่อ ท่อโอเพชรบุรีครับ โอเพชรบุรี อันนี้จะเป็นตัวผ่าผ่าหมก ผ่าหมกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก มันก็จะมีพวกน็อตไล่นิดหน่อย ยังไล่ไม่หมด อนาคตอนาคตข้างหน้าก็จะไล่ทั้งหมดเหมือนกัน นี่ก็จะพาอุปสรรคหน่อยไอ้บางโคลน บางโคลน อันนี้จะเป็นคอท่อ มันไม่ใช่คอท่อแซดนะครับ เป็นคอท่อคอท่อตรงนะครับ ตรงเลย อันนี้ก็จะเป็นเพจเอ่อโอเพ Open ครับ เห็นไหมครับ ก็น่าจะ ก็เหลือ ก็จะมีพวกสเต็ปความแรงนะครับ ก็จะมีพวก ข้าง Open cam หนึ่งตัว ข้าง Open cam หนึ่งตัวนะครับ แต่ท่อเดี๋ยวจะมาฟังเสียงกันว่าเป็นไง
Okay.
มากันเลย หมกหมกเงียบๆครับ เบิ้ลนิดหน่อยนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ผมเบิ้ลดังไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นบ้านคนนะครับ เป็นชุมชนเดี๋ยวเขาออกมาด่า ก็จะ เออ ต่อไปแต่ลืมให้ฟังแต่นะครับ นี่แต่ เสียงเป็นไง เฮ้ยดังเหมือนเดิมรีบพอแล้วครับเขาด่า ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้ครับ เจ้า บักเทาเงิน จะประมาณนี้ อย่าลืม สิ่งสิ่งสิ่งอะไรดี อันนี้ครับ ที่จับโทรศัพท์ไว้วิ่งงานครับ ฟังเพลง ก็ก็จะประมาณนี้ครับ เจ้าบักเงินเทา บักเทาเงิน ก็ ถ้าชอบ ช่องนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับกราบลา